เที่ยแรกเบิ่งว่ามันจักจั่น แต่ว่าบ่แม่นจักจั่นแต่ตัวคล้ายๆกับจักจั่น นี่ปีกคล้ายๆกับจักจั่นแต่ว่าสีบ่แม่นจักจั่น ปากมัน หมดกัดหมดกัด <coughs> ตกปีนี้มีสัตว์แปลกๆเข้ามาหาเยอะแยะเลยนะ สงสัยจะเคยเชื่อม เคยเชื่อม บารมีด้วยกัน เคย เคยสร้างวิบากดีวิบากไม่ดีร่วมกันนะ แค่นี้แหละ จบข่าว